อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
เพราะว่าเรา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
What?
เดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้น สเปนเหรอ
ฟิลิปปินส์ว่ะ โอ้พี่ไม่ได้มองเลย รีบไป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  Fall of Rome อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยโรม
โดนอะไรอ่ะ United States ว่ะ
What?
ไหนดูดิ
United States
อ้าว
อเมริกามาไงเนี่ย เฮ้ย ยุโรป เฮ้ย อิตาลี เอ้า เฮ้ย ยังไง ชิบหาย อเมริกายกพลขึ้นบกที่ยุโรปอย่างโหด
อ้าว รถก่อนเออโดนเลย
มี มีคนบอกมีคนบอกว่าหยุดบูธอเมริกาเลย เพราะว่าอย่างไม่งั้นเดี๋ยวเราลำบาก พี่ก็ว่างั้นแหละหยุดบูธอเมริกามากันประเทศตัวเอง
Okay.
พีพีเจรันเป็นไงอะพีพีอะ
ร้อยเจ็ดเก้า
เออก็พออยู่นะ
ก็พออยู่แหละ
อืมอ๋อเพิ่มมา support
ถ้างั้นผมหยุดบูธ หยุดบูธอเมริกาดีกว่า
อืมหยุดไปก่อนหยุดไปก่อน ให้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 ของเรามันโอเคก่อน แล้วค่อยว่ากันณตอนนี้นะ พอไปก่อน เนี่ยพอเอากองทัพทั้งหมดมาทางโซเวียตตรงเนี้ย พอชนะตุรกีแล้วอ่ะ มันชนะนะ มันเขียวเลย ชนะโซเวียตได้
อืม
อืม ไหนเนี่ย อิหร่านมันก็บุกกูทางน้ำจ้างมาทีละหนึ่ง unit ก็รู้ว่ากูมีทหารคุมอยู่ ส่งคนมาตายเรื่อยๆ นะครับ ทหารไทยตายไปไม่ใช่ทหารไทย ทหารรัตนโกสินทร์ตายไปหนึ่งล้านกว่าคนแล้ว Japan ตายไปเจ็ดแสน Chinese Empire ตายไปหกแสน
อืม
ซีเปยไม่ใช่ซีเปยซานซีเจ็ดหมื่น Chinese Empire ตายไปหกหกหมื่นไม่ใช่หกแสนซีเปยซานหมาตายไปหนึ่งพันโอ้โหมึงไม่ร่วมงานเลย โอ้โหนี่ถึงว่าดิครับศูนย์เปอร์เซ็นต์ แมงจูแมงจูไปเก้าหมื่นกว่าเกือบแสนคน
ไม่ซีเปยเขา น่าจะส่งของมากกว่าเปล่า
อ๋อเน้นเน้น
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เน้นผลิตใช่ป่ะ
ที่ที่ส่งของเนี่ยเป็นเป็นจีนเป็นแมนจูแล้วก็เป็นเนี่ยอะไรอะซันซีเนี่ยอืม
อืม
ส่งอย่างเดียว
อือฮึ ฝั่งเรา ฝั่งอักษะและ วงไพบูลย์ของเรานะครับ ตายไปทั้งหมด สิบสี่ ล้านคนนะครับ และ ฝั่งสัมพันธมิตรและคอมมินเติร์นตายไปหมด ยี่สิบสอง ล้านคน นี่รวมกันแล้วนี่ ฮะเกือบได้ประเทศไทยทั้งประเทศอะตายกันแบบ เป็นล้านๆนี้เลยนะ
อืม
ถ้าเราจัดการรัสเซียเสร็จแล้วเป้าหมายต่อไปคืออเมริกาเหรอ
ใช่คงต้องเป็นอเมริกากับ อังกฤษมันต้องเรือให้ได้ก่อนนะเรือต้องสยบมันให้ได้ก่อน
อ่าใช่เราต้องเราต้องสร้างเรือให้ได้ก่อนแต่ว่าเรื่องทรัพยากรเราโอเคแล้วสร้างเรือกี่ลำก็ได้แต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับเวลาแหละ
อืม
อืม เสร็จแล้วเราข้ามช่องแคบอังกฤษ เข้าไปตีลอนดอน แต่ว่าพี่ว่าเป็นหน้าแต่เป็นหน้าที่ของฝั่งเรามากกว่านะฝั่งอักษะมากกว่า
Okay.
ของเราพี่ว่าเรามานี่ดีกว่า ฟิลิปปินส์ เราเราต้องไปยุ่งทางอังกฤษไหมพี่ว่าเรามา เอาขุมกำลังมาคุมแปซิฟิกดีกว่านะ
มันก็ได้แหละแต่ว่า เรือยังไม่มี
แล้วเราก็ยกเรือข้ามไป พักที่นี่หนึ่งทีนะครับ ที่ฮาวายที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับแล้วก็ข้ามไป
Okay.
เราจะเราทำให้ faction นี้เป็นมิตรกับเราได้ไหมอะ ไอ Alliance โอ้โห Alliance Alliance นี่มาจากคำว่า Allies แน่เลยอะ
What?
น่าจะ
เอองั้น
น่าจะใช่ใช่
งั้นไม่ต้องคุยกับมัน <laughs> ชื่อมันก็บอกแล้ว ปล่อยมันไปนะฮะ มันไม่ต้องคุยกับมันหรอกชัดเจนแล้วว่ามันไม่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม ไม่แล้วดูยังไงว่าประเทศเขาแนวคิดอะไร
ประชาธิปไตยหมดเลยพี่เห็นแล้วพี่ส่องแล้ว
มี war propaganda against รัตนโกสินทร์ด้วย
<laughs> เพื่อ
ก็พี่เป็นคอมมิวนิสต์อ่ะ
เออวะ <laughs> อะไรอะ Republic of Guatemala Join Ally เอ้ามึงมาหาเรื่องทำไมเนี่ย กัวเตมาลาอยู่ไหนเนี่ย กัวเตมาลามันจะอยู่ฝั่งทวีปอเมริกาจะไม่ผิด Fall of
อ้าววาเซวาสโตโป
คือที่ไหน ของรัสเซีย
โซเวียตแบล็กซีโซเวียตทะเลดำ
อ่า อ๋อนี่ไงพี่ลุยอยู่ในทะเลดำ
อืมไอ้เปล่าเป็นกองกองเรือทะเลดำของโซเวียต
อ้าวเหรอล่มแล้ว
ใช่ ได้ลงไปคุยกับ
ปะการัง
ตอนแรกว่าจะบอกล่ามะม่วงแต่ลืมไปมันใต้น้ำนี่หว่า
ใต้น้ำกัวเตมาลาประกาศสงครามกับเราแล้วนะ
อืมโอ้ช่างเหอะทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็จะตีกันทั้งโลกอยู่แล้ว
อืม ตีกันทั้งโลกไปแล้ว
เออ
ไม่แปลกใจใครทั้งนั้น
ก็เหลือ ไม่แปลกใจหรอกจริงๆก็ตีกันทั้งโลกแล้ว
เหลือ faction เดียวก็คืออีก faction หนึ่งที่ไม่ยุ่งกับใคร faction ใหม่
เดี๋ยวก็ยุ่งเดี๋ยวก็โดนวนเข้ามาแต่เหลือเวลาอีกประมาณสองสามปีนะจะยุ่งก็รีบหน่อยแล้วกันถ้าจะยุ่งอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เยอรมันเขาไม่สนใจอัมสเตอร์ดัมเลยเหรอวะ เขามาเอาทั้งหมดกำลังทั้งหมดมาดันโซเวียตอย่างเดียว
ช่วยเราไงเป็นคนดี
อืม ถ้าเขาไม่เอากำลังทั้งหมดมาดันโซเวียตอย่างเดียวเขาอาจจะสู้ไม่ได้เพราะตอนแรกๆเขาติดขัดมากตรงโซเวียต
Okay.
จะบอกเลยภาพ portrait ใน ในเกมเนี้ยของฮิตเลอร์เนี่ยดูดีมากดูดีกว่าตัวจริงอีก
ดูหล่อมากเลย
<laughs> ดูหล่อเออดูหล่อกว่าเยอะเลยของเออว่าแต่ของพี่เป็นใครแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูดิ
พี่พี่ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูดิ
เออไม่ไม่รู้จักแฮะ
ของ ของพี่ชื่อนาริศรา นุ วติวงศ์นาริศรานุวติวงศ์ มีตัวตนจริงเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อืม เพราะว่าเรา
What?
เดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้น สเปนเหรอ
ฟิลิปปินส์ว่ะ โอ้พี่ไม่ได้มองเลย รีบไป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 
เรือผมจะพังก็คราวนี้แหละ
ตีกับใครอีกอะ
ค่อยว่ากัน อังกฤษไง
อังกฤษมาอีกแล้วเหรอ
มาตลอดเออมันมาตลอดแหละรำคาญจริงเลย
อืม
ไปไหนก็ไปไป
ขึ้นรถไฟไปอย่าให้เสียหายมากกว่านี้นะครับ นะเขาจะตัดเสบียงเราตรงนี้นะครับ ถ้าเขาตัดตรงนี้ได้กองทัพนู้นซวยนะฮะ ไม่ซวยหรอกมีท่าเรือโอ้แต่ลืมไปว่าเราแพ้ในเรือแพ้ในน้ำอยู่นะครับเราต้องเอาอันนี้กลับมา
แพ้ในเรือ
เราเอาตรงนี้กลับมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องจัดการคุมพื้นที่ตรงแถบนี้หน่อย ทางอ่าวเปอร์เซียเราคุมอยู่แล้วนะครับ โดนฟิลิปปินส์และอะไรบริติชมาเลเหรอ นิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์กับนิวซีแลนด์มานะฮะ ด่วนด่วนเลยด่วนด่วนสตาลิน
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สตาลินกราดเป็นไง ใกล้ถึงสตาลินกราดละ
อ้าว
แพ้แพ้ในอากาศนะครับเครื่องบินก็แพ้นะ
แพ้บนอากาศไม่ใช่แพ้ในอากาศ
เอออ๋อผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนก่อนที่ manpower จะหายไปมี manpower แปดหมื่นแล้วนะครับผมรีบสร้างรีบเรียกเครื่องบินก่อนโอ้ยโดนตัดเสบียงหรือเปล่า ยังไม่
ผมจะมีปัญหา
ไม่โดนตัดเพราะว่าเรายังส่งเสบียงทางแม่น้ำได้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องจัดการ
เฮ้ย น่าสนใจมาก
ไม่ได้ อะไร
Democratic กำลังลดลงเรื่อย
ทำไมอ่ะ
ๆดีแล้ว
เอาอยู่แล้วใช่ป่ะ ไหนดูดิ
อยู่แต่ช้ามาก
เออ
เหลือสิบแล้วแต่ตอนแรกสิบเอ็ดลงมาแล้วหนึ่ง
อ่า กำไรป่ะล่ะหักลบหักบวกเอ้า
หยุด
อเมริกามันไม่ได้บูนแล้วป่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้บูทแล้วดีละ
มันก็คงคิดว่า <laughs> ถ้ากูบูตต่อไปกูได้เป็นฟาสซิสต์แน่ๆเลย <laughs> มันก็
ใช่
มันมันคงมันคงจิตใจตรงกันน่ะ
ผูกพันรักใหม่
<laughs> เออ จักรพรรดิก็หยุดบูตอเมริกาอเมริกาก็หยุดบูตนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจรจาอะไรกันนะครับแค่มันรู้ตัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนเฉย
เอออ่ะ ต่างคนต่างหยุดไม่โกง
ๆเออ เออ เดี๋ยวเครื่องบินเฉพาะกิจมาช่วยตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้ประชากรสองล้าน
ที่ไหน
เปล่า manpower ผม
อ๋อ manpower นั่นไม่ใช่ประชากร manpower เป็นกำลังสำรอง Fall of Moscow
แตกเรียบร้อย
ยาฮู
ย้ายมาย้ายมาสตาลินกราดทันทีพี่ก็ต้องอ้าวสตาลินกราดก็แตกแล้ว
สตาลินกราดแตกเรียบร้อย แพ้ยังแพ้ยังแพ้ยังแพ้ดิแพ้ดิ
ไม่รู้ ดูก่อน
ไม่ต้องดูแพ้แล้วแพ้เลย ไหน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ไหนรัสเซียอยู่ไหนเนี่ย ไปอยู่ไหนวะ
บนสุดเลย
ยังไม่แพ้
บนสุดเลย
ยังไม่แพ้อ๋อนี่ย้ายไปอยู่เลนินกราดแทนเอ้าตอนแรกมันยึดเลนินกราดไปแล้วนี่ โดนเอาคืนเหรอ
คอมพิวเตอร์น่ะแพ้แน่แต่ ally ไม่หรอกตัวเป้งๆใน ally ยังเยอะอยู่สัมพันธมิตรยังเยอะเยอะ มาก
นะครับตอนนี้เรามีปัญหาโดนยกพลขึ้นบกนะครับ เราต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ให้อยู่หมัดนะครับ ห้าหน่วยนี้ไม่พอแล้วครับต้องเอา เพื่อนมาช่วยนะครับ รถถังนี่มาแล้วกัน
Okay.
เจาะเข้ามานะครับมาลายามาลายาตรงไหน อ่ามีศัตรูมายกพลขึ้นบกแถวมาลายาแต่เราไล่กลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องคุม
ๆเฮ้ย
แม่น้ำให้ดีกว่านี้คุมเรือให้ดีกว่านี้ อะไรจิรัน
ซาวาดอร์ซาวาดอร์ส่งทหารมาช่วยสองหน่วย
ซาวาดอร์นี่ฝ่ายไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่แถวอเมริกา อ้าวมันไม่ได้เข้าร่วมกับไอ้นั่นเหรอวะไอ้นั่นไอ้นั่นอเมริกา
สับสัมพันธมิตรเหรอ
สมานมิตรอเมริกาใต้อันใหม่อ่ะ
อ๋อพวกใหม่อะเหรอ
อืม
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ดีแล้ว
Okay.
ห้าร้อยลำเครื่องบินห้าร้อยลำที่เอาออกมาไปไว้ไหนได้วะ บินได้ไม่ไกลเอาตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ก็รับได้แค่สี่ร้อยลำ แต่ก็ต้องเอา ไม่ถึงว่ะ งี้ก็เลยแพ้ทางอากาศกับโซเวียตนะครับ Tactical Bomb มาช่วยหน่อยตรงนี้ อืม
อ๋อเอลซัลวาดอร์เป็นฟาสซิสต์เหมือนผมแต่ว่าโดนบุโดน เป็น Democratic สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช่ รู้สึกเขาจะอยู่ ใกล้ๆอเมริกาเนี่ยแหละ
อืม
เม็กซิโกประมาณนี้
เอาเขาเข้าเอาเขามาเข้ามาร่วมได้ไหมอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราตีกับแม็กเอตีกับอเมริกาเขาจะได้เอ้ยไม่ได้ดิถ้าเขาตีกับอเมริกาเขาตายเลยนะเขาอยู่แถวนั้นอ่ะ
เฮ้ย เขาเขาไม่ตีอเมริกาหรอกอเมริกาไปการันตีให้ ให้ซัลวาดอร์
เอาเหรอ <laughs> ซับซ้อนจังเลยวะ
เออ เออ อเมริกาคุ้มกะลาหัวอยู่แต่ดันส่งกองกำลังหนุนมาให้เราเนี่ยนะ
เออซับซ้อนครับซับซ้อน อืมวิจัยเร็วจังวะ
เนี่ยส่งมาช่วยโซสู้แล้วอยากทำอะไรก็
สิบห้าหน่วยนี้ตั้งเป็น แม่ทัพสักคนแล้วกัน ต้องมา เอาสักหน่อยนะครับ พี พี มีเยอะนะฮะ
Okay.
แล้วก็ เดี๋ยวเรา บุก หรือยังอ่ะ บุกไปดิ มายืนยึกยื้อทำไมอันนี้เข้านี่เข้านี่ก่อน โอ้กูกดผิดนู่นผิดนี่อยู่นั่นแหละนะฮะ ในที่สุด เราก็เป็นฝ่ายชนะ <laughs> หัวเราะแบบพระเอก
นี่ พระเอกมาก
<laughs> บ้าเอ้ยมันดันมาทางนี้เดี๋ยวนะครับ เราต้องเราต้องรีบทะลุไปทะลุทะลวงไป นะครับอย่าให้มันดันได้
Okay.
อยากเพิ่ม stability ฮะ นี่ไงเพิ่มซะ อ่าเรียบร้อย ทางนี้เดี๋ยวเข้าทางนี้นะครับเคลียร์ให้เรียบร้อย นี่เหมือนกัน ทางนี้มาทางนี้
Okay.
ทหารแถวนี้หมดแรงเป็นแถบนะครับ สู้ๆเรายึดสตาลินกราดได้แล้ว
เวลสี่
วิวสี่มาแล้วเหรอ
เต็มอะเกลือนเลยตอนเนี้ย มีเวลห้าแล้วด้วยทหารพันศึก
โหด
experience level ห้า
ผ่านศึกอย่างโชคโชน
ใช่แต่ตอนนี้เหนื่อยหมดแรงทหารผมกำศึกมาอย่าง ยาวนาน
ไม่ได้สงบสักที
เออไม่ไม่เคยได้หยุดเลยเนี่ยพอตีตีแตกปุ๊บเจอโซเวียตต่อสักพักฝรั่งเศสแม่งมาแถมตามมาด้วยสัมพันธมิตรทั้งทัพเลย เล่นไปสักพักอเมริกาแม่งเข้าร่วมอือ
คือตอนนี้บ้านตัวเองอยู่ไหนก็กลับไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ
รู้จักแต่แนวหน้านะครับ
ไม่รู้จักลูกเมียตัวเองแล้วลืมไปหมดแล้ว
เออ เออแต่เราก็ฝ่าฟันฟันฝ่ามาได้สุดยอดจริงๆนะฮะ แผนที่ของรัตนโกสินทร์ตอนนี้มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
เยอรมันเนี่ยรีบยึดเลนินกราดให้เร็วๆดิจะ
เออ
Okay.
ได้แต้มเก็บแต้มสุดท้ายโอ้ไม่ต้องพูดละมันจะยึดอยู่แล้วเนี่ย
จะยึดแล้วเหรอ
ก็ดูดิ
เลนินกราด
ตอน เลนินกราดกำลังจะโดนแล้วเนี่ย
โอ้โดนล้อมไปแล้วเลนินกราดล้อมอยู่ เลนินกราดโดนล้อมไปแล้วต่อไปก็คือเฮลซิงกิเฮลซิงกินี่ของฟินแลนด์ใช่ไหมใช่
ใช่
โอ้แหมธงฟินแลนด์แม่งเท่เลยนะดูธงมาดิ Fall of Rome อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยโรม
โดนอะไรอ่ะ United States ว่ะ
What?
ไหนดูดิ
United States
อ้าว
อเมริกามาไงเนี่ยเฮ้ยยุโรปเฮ้ย
เอาแล้วงานงอก
นอร์บังดี นอร์บังดีแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ โดนที่เขาเรียกอะไรขึ้นฝั่งที่นอร์มังดีอ่ะ
ฮะ
อิตาลีเอ้าเฮ้ยยังไง ชิบหายอเมริกายกพลขึ้นบกที่ยุโรปอย่างโหด
อัน อันนี้เราทำอะไรไม่ได้ด้วยอะ
ไกลมากไกลไกลกับเรามากเลย
ไกลไกลเกินไป ฝรั่งเศสกำลังเอาคืนอิตาลีกำลังลำบากบอกเลย
ฝรั่งเศสล่มไปแล้วนี่ฝรั่งเศสกลับมาแล้วเหรอ
นี่ไงเนี่ย French Committee เนี่ย เนี่ย French Commune French Commune เนี่ยเนี่ยกำลังไล่ตีอิตาลีเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
อ๋ออิตาลีมันโดนตีท้ายบ้านมันก็เลยไม่ทันตั้งตัว
ใช่ มันโดนหมดอะ
คืออเม
ตรงวัด
อเมริกามันไป
โรม
ไอ้นี่เขาไว้ใช่ไหมไปไปช่วยไอ้ฝรั่งเศสนี่ไว้
อืม
กู้ชาติคืนให้ฝรั่งเศสนะครับอเมริกา เอ้ยอย่ายอมเอ้ยโรมโรมคืนได้แล้วได้ยึดโรมคืนแล้ว โหเสียหายเนี่ย นี่อะไรอ่ะ
เสียหายหลายแสน
ยูโกสลาเวียก็กลับมานะครับ โอ้เราทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้
ตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ต้องให้เยทั้งให้เยอรมันกับอิตาลีเขาจัดการเอง แต่ที่นี่เลนเลนินกราดกำลังจะเจ๊งแล้ว
เยอรมัน เออเยอรมันรีบตีเลนินกราดแล้วรีบก็ไปคุ้มกันอิตาลีช่วยอิตาลีไป อิตาลีก็โดนหนักเลยในตอนเนี้ย โอ้โห surprise attack นะครับอเมริกา ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่าจะมาโผล่ตรงนี้ไง แสดงว่าอเมริกามันคุม
อืม
คุมทะเลแอตแลนติกคุมมหาสมุทรแอตแลนติกหมดเลยไม่งั้นมันมานี่ไม่ได้
เฮ้ย พี่
ฮะ
เราเราตีฝั่งศัตรูนี่จนแนวหน้าแม่งบรรจบกับพี่แล้วเนี่ยของผมเนี่ย
แนวหน้าเรามาชนกันแล้ว
เออแนวหน้าชนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยลุม
ส สวัสดี ทหารญี่ปุ่น เรามาเจอกัน
อ้าวสวัสดี
ตอนแรก
ข้ามโลก
ตอนแรกตอนแรกเราเคยมาร่วมรบกันอยู่ที่จีนไม่ใช่เหรอครับตอนนี้เรามาเจอกันตรงนี้อีกแล้ว
อืมนั่นสิ
เพื่อนกันมาเจอกันใหม่นะฮะ <laughs> ไทยญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นดินแดงอะไรอ่ะฮังการีจอยอักษะดี
Good
ฮังการีประกาศสงครามกับพวกอเมริกันแล้ว
Okay.
อ่ะพี่จัดการอังกฤษได้แล้วที่มันมา ตรงนี้กวนตีนพี่นะคราวนี้พี่จะต้องจัดการเรื่องคุ้มกันชายหาดใหม่
Okay.
เออ
เพราะเมื่อกี้มันไม่โอเคไปหน่อยนะฮะ คุ้มให้ยาวเลย นะครับเดี๋ยวแม่งมาอีกได้โอเค สิบห้าหน่วยไหวป่ะไหว
Okay.
ไหวแล้ว
อ่ะเมื่อกี้ผมสะสม manpower ได้เป็นเกือบแสนตอนนี้มันเป็นศูนย์อีกแล้วอะ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่เกณฑ์ unit เพิ่มไงแหม
อ๋อ
ก็ทหารพี่มันไม่พอคุมหน้าน้ำคุมคุมชายหาด เครื่องบิน
เราจะต้องเราจะต้องสู้ต่อไป
เครื่องบินแพ้อยู่ ตรงนี้ อืม อะไรของแม่งวะ
เอ๊ democratic เหลือแปดแล้ว
อเมริกายอมแล้วใช่ป่ะ
ยอมแล้ว
อืม
ยอมเถอะ
จักรพรรดิก็ยอมเหมือนกันนี่
แต่กับจักรพรรดิก็ยอมแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs>
โอ้โหขอบคุณมากเลยเอลซัลวาดอร์ส่งกองทหารมาช่วยสองหน่วยเอามาติดเกาะไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
เยี่ยม อ่าพี่ชายแดนพี่ติดกับเยอรมันละ
Okay.
ดูเหมือนว่าอิตาลีเขาจะตั้งตัวเริ่มตั้งตัวได้แล้ว
Okay.
เขาดันฝรั่งเศสอยู่โซเวียตนี่จะแพ้จะแพ้ดันไม่เข้าสักทีเนี่ย
น่ากลัวตรงแม่น้ำอย่างเดียวจริงไอ้ยตรงทางทางทางน้ำ
อืมทางทะเลเนี่ย
แค่นั้นแหละทางทะเลแค่นั้นเอง
เราก็ต้องคุ้มกันชายฝั่งให้ได้
Okay.
เพราะว่าทหารบอกเลยว่าตอนนี้ผมทหารนี่ ตันแล้วอะ tech tech เกือบตันแล้วตอนเนี้ย
เออทหารบกครองโลกแล้วใช่ไหม
ก็ทหาร tech อะเอาแค่เฉพาะตรงอาวุธอะตันแล้ว
อืม
แล้วก็ในส่วนของไอ้พวก weapon equipment ก็ตันแล้ว
อืม
เหลือในส่วนพวก rifle grenade พวก rocket launcher เนี่ยจะตามมาทีหลัง
ก็คือ
แล้วใช้เวลาประมาณสองร้อยกว่าวันอะประมาณสองร้อยวันอะก็เต็มก็ตันเหมือนกัน
อืม ก็คือตอนนี้ทหารบกไม่กลัวใคร
ใช่ทหารบกนี่แบบ แข็งแกร่ง
เอ้ย
นี่คือทหารบกอย่างเดียวนะไม่ได้ใช้ Special Force ด้วยอ่ะ
อืม โอ้ยสะอึก
ผมว่าผมรีบพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจะดีกว่ามั้ง
อือฮึ
ทำตอนนี้ยังทำได้จะได้เร็วๆหน่อย
เออใช่ลืมไอ้นี่ไปเลยครับ ทางรถฟงรถไฟเนี่ย
แล้วประเทศมันโคตรกว้าง
อืมกว้างมากเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยต้องมี civilian factory เยอะๆแล้วแหละถ้างั้นอะ
อืม
เดี๋ยวจบสงครามเราก็ต้องมานั่งแบ่งเค้กอีก เอาอย่างนี้ไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวตอนแบ่งเค้กเราทำเหมือนเดิมนะถ้าเราชนะสงครามแล้วเราแบ่งเค้กเราโอ้ย อิตาลีแพ้เหรอ